โอ้ย มิชา小心点啊，小心点。嗯，เอาละ เอาละ โอ้ยอยู่ 为什么咬妈妈鼻子呢？啊！วันนี้เราก็จะฉลอง ครบรอบหนึ่งปีของมิช่านะคะ มิช่าอายุหนึ่งขวบแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวเรามา recap กันนะคะว่า หนึ่งขวบเนี่ยหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย อุ้ยตายแล้ว เมื่อกี้ลุกขึ้นยืนนะ มันเกินไปแล้ว ก็หนึ่งปีที่ผ่านมาของมิช่านะคะ มันเป็นเป็นยังไงบ้าง มีพัฒนาการอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันไป recap กัน หรือคิดคิดว่ามิช่ามีพัฒนาการที่ค่อนข้างจะดีมากนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เขาก็เนี่ยโหเนี่ย ตอนนี้ชอบโยนของ ดูเนี่ย เห็นไหม เนี่ยโยนทิ้งหมดเลยเนี่ย เนี่ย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 เออเนี่ย แล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะมิช่าเนี่ย ยังไม่เคยป่วยเลยนะคะ โอ๊ย ปิดยังไงเนี่ยอันเนี้ย
โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไป recap พัฒนาการหนึ่งปีของมิช่าพร้อมกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นวันแรกที่มิช่าออกมาจากท้องหลุยเลยนะคะ ส่วนหลุยก็นอนพักฟื้นอยู่ในห้อง แล้วก็อันนี้ซาชาเขาถ่ายมาให้ดูว่ามิช่าหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเป็นแบบไหน แล้วก็นี่คือลูกของเรานะ ช่วงสองเดือนแรกหลุยก็ฝึกให้มิช่าคอแข็งตามคำแนะนำของคุณหมอ แล้วก็มิช่าก็เริ่มนอนคว่ำได้แล้ว เขาก็พยายามที่จะผงกหัวขึ้นทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ทำไม่ได้ก็ร้องไห้งอแงงุนหงิดหงุดหงิดสุดๆ
โอ้เหนื่อยแล้วเหรอลูกเหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ
แล้วหลุยก็ดีใจปลื้มใจทุกครั้งเลยที่เห็นมิชามีพัฒนาการใหม่ๆ อย่างเช่น ยิ้มได้หัวเราะได้พูดคุยโต้ตอบกับเราได้ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไงก็เหอะ แต่ว่าเห็นอย่างนี้หลุยก็ไม่เคยไปบังคับหรือว่าเร่งให้เขารีบโตเลยนะคะ หลุยคิดว่าจะให้มิชาค่อยๆพัฒนาเอง ค่อยๆโตของเขาเอง แล้วก็เราก็จะคอย support อยู่ข้างๆทำหน้าที่ supporter ให้ดีที่สุดแค่นี้ก็พอ
พอดีเลยอ่ะ
แล้วมึงแล้วเหรอเจ๊จะโอ้
โอ้ยแม่นมกินนมเยอะไปหน่อยนะ
อืม
เอาเช็ดดีๆหน่อย
Is that?
妈妈， <laughs> มิชา过来找啊！哦，快点快点，来来来来来，来这边来这边来。 <laughs> 笑什么呢？ <laughs> 笑什么呢？嗯，嗯，快点快点快！嗯，快点快点快点！ <laughs> ตลกมากเลยเหรอโอ้โห快点来来来来！快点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 ！
มาใช่ไหม ฮึบ เออมาแล้ว ฮึบ ฮึบมาฝั่งนี้ อ่ะ มาดิมา
เหนื่อย หลายรอบเกิน มิชาบอกเมื่อกี้ทำไมไม่ถ่าย
เอามามาอัพโอ้ ฮึบ เออเออ ตกแน่ตกแน่
เรียบร้อย มิชาเก่งจังเลยลูก มิชายืนเองแล้วเนี่ย ดูสิยาย คุณตา เห็นมิชาเก่งไหม <laughs> มาม่าตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวให้ป๊าป๊าเอาเตียงลงอีกนะ เอาเตียงลงอีกนะ เพราะมิชาจะเก่งเกินไปแล้วเนี่ยว้ายว้าย ช่วงมิชาเริ่มกินอาหารได้แล้วเนี่ย น่าตื่นเต้นมากๆ คือหลุยอะ save เมนูอาหารเด็กไว้เยอะมากๆเลย ทำนู่นทำนี่ให้มิชากินแล้วมิชาก็กินง่ายมาก ก็คือดีใจเข้าไปอีก ทำเยอะขึ้นไปอีกนะ หลังๆมานี่มิชาก็ชวนเล่นตลอดไม่หลับไม่นอนติดเล่นมาก อยากรู้อยากเห็นไปหมดไม่กลัวคนไม่กลัวสัตว์ไม่กลัวอะไรเลยเก่งมากๆ
พอยัง <laughs> พอหรือยัง เป็นอะไร เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร มิชา เอ้ามาทำไมอ่ะ去那边去那边这边也可以。 <laughs> สนุกสนุก มิชา 在那一边โอ้ยโอ้ย
นี่ล่าสุดอึที่ชักโครกได้แล้วนะคะ เก่งมากเลย แต่ว่าเขาก็ต้องการกำลังใจใกล้ๆนะ <laughs> ยังอึคนเดียวไม่ได้ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ซาชาเห็นว่ามิชานั่งอึที่ชักโครกได้นะ ซาชาดูดีใจมากๆเลย ดีใจยิ่งกว่าหลุยอีก
完了吗？
嗯，
好了吗？
好像。哦，没呀。 <laughs> 嗯，哦。
ความซนของเด็กผู้ชายนี่มันเยอะมากกว่าเด็กผู้หญิงจริงๆนะ แม่แม่ว่าไง เนี่ยทั้งปีนบันไดปีนหัวเตียง ตอนนี้ไม่เดินแล้วนะ จะวิ่งอย่างเดียวเลย ไม่รู้เขาจะรีบโตไปไหน
มิชา
ส่วนอันนี้ตลกมากเลยมิชา entertain ตัวเอง คือหลุยเล่นแบบเนี้ยกับเขาประมาณสองสามรอบ แล้วเขาก็จำ แล้วพอสักพักหนึ่งหันมา เอ้า เล่นแบบนี้เองคนเดียวแล้วหัวเราะคิกคักคิกคักคนเดียวนะ
โอ้ยโอ้ย吓死我了！小心点。
哦，痛不痛啊？เอาล่ะ และนี่ก็คือพัฒนาการโดยรวมของมิชานะคะ
โอ้ย
ซึ่ง
โอ้ย 小心点，小心点，小心点。
หลังๆเนี่ยมาม่าก็ทำไว้ดูเองนั่นแหละ โอเค และมาม่าก็จะขอจบคลิปนี้ด้วยซีนมิชาเป่าเค้กนะคะ ซึ่งมิชาก็ยังเป่าเองไม่เป็นนะ อันนี้พี่ไดโนช่วยเป่าให้ หวังว่าปีหน้ามิชาจะเริ่มเป่าเค้กเองเป็นแล้วนะคะ โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อ่า เป่า อ่าพิชาเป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 ่า
เป่าครับ
เป่าอะไรพูดแม่แม่ช่วย
อ่าเดโนมาช่วยหน่อยเดโน
ช่วยช่วยช่วย
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคเปิดไฟได้
อ่า
ดูสิ
ถ่ายไม้ถ่ายไม้ลืมลืมกด
ลืมกด
ลืมกดปุ่มลืมกดอัด